นี่เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาทำอะไร
ละ ไปนะ
สระว่ายน้ำ
เรื่องปลากระโดดไปกระโดดมา
นี่หน่อยเดียวเองที่สระว่ายน้ำเนี่ยสระบ่อปลาแล้ว
ไหนตรงไหน
เนี่ย บ่อเลี้ยงปลาตัวแอล อื
ตรงไหน
ม
ยิงงาน
ตรง
อืมอืม
ปลาคาร์ฟนะ
เลี้ยงปลาคาร์ฟปลาสีแหละเนาะ อืม บ้านเขาสวย มีกระจกรอบด้าน
ใช่
สวยมาก
เออเห็นแล้วเห็นเฟซเห็นเฟซแกลงอยู่
สวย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 
สนุกเอง พ่อทำไมลง เฮ้ยลืมเอารองเท้ามาให้พ่อ
มีหลังเล็กหลังใหญ่ เออว่าจะเอารองเท้ามาให้พ่ออยู่
ถ้าพี่จินเลยใส่ไป
โอ้
หามาใส่ทำงาน
พอให้มา
เพราะว่าแกไม่ได้ทำงานเนาะ
พอให้มา
เห็นของไอ้หนิงมันเหมือนไง
ใส่นิ่มสบายเออ
คล้ายกันกับไอ้หนิงอะ รองเท้าพี่จิน
รองเท้า
นี่เท่ากันกันนี้แหละก็ถ้าหนิงใส่
อืมแต่มันแต่มันไอ้นี่ มัน มันนุ่มเขาให้มาคนเขา
เท่ากันเท่ากันตอนนี้
เขา ผู้จัดการใส่เนาะเขาก็ใส่ได้นิดเดียวยังไม่สึกยังไม่หลอเขาก็เลิกใส่แล้ว เขาก็เลยเอามาให้ อืม แต่ทิ้งไปแล้วคู่หนึ่ง เหลือสองเหลืออีกสองคู่
คนมีตังไงเขาเบื่อเขาก็
คนไม่ตังเขายังไม่ทันสึก
เขาเขาก็ไม่
ยางยังไม่ทันสึกเลยเขาก็เปลี่ยนละ
เอามาให้พี่จินสามคู่
ทิ้งแล้วไปคู่หนึ่ง
เออลืมเอามา
มันลื่นมันลื่นอันนั้นนะ
อยู่ใกล้ใกล้นั่นเก็บไว้ก็จะคู่กันอยู่
เออตรงนั้นแหละ
แล้วพ่อใส่ทำงานหมอ
อืม
ให้หาเงินนะ
แต่พ่อจะใส่ทำงานหรือเปล่า
แพงสูงมาก
ให้หาเงินหาทอง
อืม
ให้ใจทำงาน
<laughs> ใส่หับเงินหับทอง
ไปให้ใจหาเงินหาทอง แต่ว่าทำงานสมมติคุณไม่ ต้องดู ตั้งแต่ปีใหม่มาไม่ถูกสักทีเลย
อืมไม่ถูกเหมือนกัน
เวลาหนูเรียกไม้รู้หนูสิละกี่อ่ะ
มาห้างวดเลย
อืม ต้องยายจิตเด ยายจิตถูกสี่พันบาทไงเออยายจุกยายจิตถูกตั้งสี่พันบาท
งั้นไม่ถูกเบอร์เด้อเอา ไปตรงไหนแม่น่ะแม่ไอ้ปอก
อ่า อืม
ปอกไอ้มะม่วงเดี๋ยวตรงไหนพอ
นะปอกมะม่วงเลยโอ้ยไม่มีแล้วปอกได้ หน่อยเดียวเองเนาะไม่กี่วันเองก็ไม่ได้ปอกแล้ว เขาเทปูนหน้าห้องน้ำไง เทเองกับใบยักษ์กันนะผสมเหนียวหนึบเลย <laughs> ไม่ได้ช่างปูนอ่ะ
ใครบอกให้ผม
ฮะ
ใครบอกให้
ก็ปูนมันเหลือเขาก็เลยเทหน้าห้องน้ำไงดังนั้นเวลาเดินเข้าเดินออกขี้ดินไงเขาก็เลยทำเองคิดเองอ่ะแหละ
อยากเป็นลูกผสม
อืม เออยากกันแหละช่วยกันละมั้งสองคนน่ะ
ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ